ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะฮะบลูวันนี้เราจะมาเล่น Tom and Jerry Chase กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะมาทำ challenge หนึ่งซึ่งก็จะเรียกว่าไงเดียก็คืออยากอยากลอง challenge นี้ดูไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า ก็คือการเล่นแมวโดยที่ไม่ใช้ item อะไรเลยฮะ โอเคเรามาลองดูกันดีกว่า คือ challenge เนี้ยผมคิดขึ้นมาเอง อยู่ๆก็คิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าเกิดเราเล่นแมว โดยที่ไม่ใช้ item อะไรเลยนะ ไม่ใช้กับดัก ไม่ใช้การปา ไม่ใช้ยาที่กินใน map ได้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะชนะหรือเปล่า แต่ผมก็จะลองดูนะฮะทุกคน โอเคครับ วันนี้เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง เราก็จะไปเลย ก็หลังจากครั้งที่แล้วผมก็จากคลิปที่แล้วก็ดูดูจากเลเวลฮะ ก็ผมก็น่าจะติดเกมนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว <laughs> คือชอบเล่นมากเลยมันสนุกมากเลยฮะทุกคน ผมจะเล่นเป็นทอมแล้วกันนะ เพราะว่าผมเล่นตัวอื่นนะครับ เฮ้ย โอ้ my god เจอรี่ปีศาจมาแล้วเหรอ อันนี้ผมไม่รู้ฮะ อันนี้ผมไม่รู้จริง โอ้จะสู้ได้ไหมเนี่ย <laughs> เจอรี่ปีศาจอะคือไอตัวเนี้ย มันค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่มันเปิดประตู warp เนาะ มันจะค่อนข้างจะเก่งอยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละ โอเค ผมจะลองดูนะฮะว่าจะจะสู้ได้หรือเปล่า วันนี้เราเจอของหนักเลยฮะ โอ้โห มา โอเค
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เอาละ เราจะไม่ใช้ item ใช่ไหม ทิ้งไป งั้นทิ้งไป
A robot mouse is on site.
โอเคมามามาหนูหนูขอก่อนหนึ่งเลเวลครับผม ขอก่อนหนึ่งเลเวลครับ มาแบบดุดุไม่ใช่ของฮะ ไม่ใช่ของฮะ แต่ใช้ skill ฮะ skill play ล้วนๆตอนนี้ ขอแบบดุดุนะ ตอนนี้ ตอนนี้ต้องดุดุไม่งั้นตายครับ ตายครับ เอ้ย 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 เออ ใครเหยียบวะ เฮ้ยผมลืม ผมลืมไปว่าถ้าเกิดอัพมือมันจะเก็บง่ายกว่านะ เก็บหนูง่ายกว่า โอเค ก็ถือว่าเราสามารถที่จะเก็บหนูได้เยอะละ โอเค เราใช้ของไม่ได้ งานนี้งานหยาบแน่ๆ ผมว่าผมเจองานหยาบจะจัดเลย มันปิดประตูอะไรตั้งแต่วะ ตามไม่ทัน ไม่เป็นไรฮะ คือตอนต้นเกมเราได้สอง skill เราก็โอเคนะฮะ คือเราตีไปสองตัวใช่ไหมเออ เราน่าจะได้สอง skill พอดี
A mouse is on site.
โอเค มา ที่เหลือก็รอหนูออกฮะ ทุกคน เราไม่สามารถได้ใช้ได้แค่ skill เดียวนี่หว่า
The mice have picked up some cheese.
โอเค หนูออกอยู่ข้างบน เอ่อ ได้ยินเสียงประตู โอเค ไปขึ้นไป ขึ้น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 โอเค ไป let's go นี่แน่ นี่แน่ ไปไหนไปไหนไปไหนครับโอ้ย เอาอ่ะ ต้องต้องต้องเล่นหนักๆต้องเล่นหนักๆครับต้อง เล่นหนักๆ
The mice have pushed one wedge of cheese through.
โอ้ย ไอห นูไอ เอ้ยเฮ้ยเอาจะ อย่าหนีอย่าหนีเออท้ายมัน slow ฮะท้ายมัน slow โอเค โอเค เฮ้ยจะโอ้โห ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอ้ย อย่าหนีไป นายอย่า เอาขอบคุณ เอ้ยผมลืมอัพเป็น passive จริงๆมัน ต้องอัพ passive เนาะ
The mice have picked up some cheese.
โอเค โยดิ นี่แน่เอาหายแล้วไม่โดน นี่แน่
A mouse has been rescued from the rocket.
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit ไม่ทันแน่เลยสู้ไม่ได้แน่เลยอ่ะ สู้ไม่ได้แน่เลย <laughs> สู้ไม่ได้แน่เลยอ่ะครับ ผมใช้ item ไม่ได้อ่ะ ไม่ เราจะต้องลอง
The mice have pushed two wedges of cheese through.
เราต้อง ลองก่อน ต้อง ลองดูก่อนต้องลองดูก่อนหนูไอ้หนูราชามอยู่ไหนวะหนูราชามอยู่ข้างบน ผมว่า สู้ไม่ได้แน่
The mice have picked up some cheese.
เลยทุกคน แต่ว่า ผมจะสู้ครับทุกคน ผมจะสู้ อยู่ไหนวะเอ๊ะเอ๊ะอาจจะอ้าวก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับไหนไหนไหนแจกกันอีกแล้วบูลลี่แมวจังเลยมึงเนี่ย มามา นี่แน่นี่แน่บูลลี่แมวเก่งบูลลี่แมว เก่ง
The mice have picked up some cheese.
หืมบูลลี่แมวเก่งเหรอบูลลี่แมวเก่งเหรอ บูลลี่แมวเก่ง อะไรอะไร อะไร
The mice have pushed three wedges of cheese through.
ไม่ ให้ เออ ให้มันได้อย่างนี้ดิ เออ นี่แน่นี่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันใช้ของไม่ได้นะนี่ ไปไหนละ อี warp กลับ มาสิ warp กลับ
The mice have picked up some cheese.
มา ไม่เอาเกาะเหรอ อะไร เอ้ย warp กลับว่ะโอเค ไหนวะ
The mice have picked up some cheese.
เอ๊บ เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยได้อยู่ ได้เฉยได้เฉย โอเคผมว่าผมแพ้แน่เลย <laughs> ตาเนี้ยโหไม่หนูมันดุดุหนูมันดุจริง หนูมันดุจริงผมยังผูกมันไม่ได้สักตัวแต่ตอนนี้ผูกได้ละ โอเค เออผูกได้ผูกสองตัว แล้วก็จะแอะแอะ เอาว่ะ แต่ผมใช้ item ไม่ได้อ่ะ แย่ตรงเนี้ยผมใช้ item ไม่ได้ จ้า นี่แน่
A mouse has been rescued from the rocket.
เฮ้ย ผมกดผิดโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เพราะมันไปช่วยมันไปช่วยหนูข้างบนโอเค
A mouse has been rescued from the rocket.
มามามาเออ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 นี่แน่ เฮ้ยมันไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตาย นี่แน
A mouse has been rescued from the rocket.
่ ไม่ทันโอ้ย เอ้ย
A mouse has been rescued from the rocket.
เอออ้าวไม่โดนได้ไงวะ อย่าหนีเฮ้ยจะอุ้ยลืมไปลืมใจใช้ของไม่ได้ ลืมไปใช้ของไม่ได้ เออไม่นะ ไม่นะ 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 อ้า อ้า บูลลี่หนูบูลลี่แมวบูลลี่แมวจัดจัด บูลลี่แมวจัดจัด อย่าดันชีด อย่าดันชีดขอขอล่ะขอขอล่ะขอชนะเออ นี่แน่แม่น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  นาย นี่แน่ ผมไม่กลัวครับผมไม่กลัวมา ก็ตีไปสิ ก็โยนมาสิ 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 นี่แน่อือ
A mouse has been rescued from the rocket.
ยา นี่แน่ตัวนี้ก็ได้ ตายหนึ่งตัวแล้ว ครับตายหนึ่งตัวโอเค
The mouse has been dispatched.
มา ตัวหนึ่งไปไหนละ โอเค อัศวินเนี่ยเราสู้ได้ฮะเราอย่าไปกลัวมัน มา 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 มาดิ มาดิ สู้มันก็ได้มา อ
The mice have pushed four wedges of cheese through.
ี เอ้ยไม่โดนเหรอ เฮ้ยจะล้มแล้วชิบหาย ชิบหาย เฮ้ยชิบหายแล้ว เออเออเออตีไม่โดน นี่แน่พังเออ ชิบหาย ไอ้เป็ดเดี๋ยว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 โอ้ เฮ้ยไม่ได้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  มาดะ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  นี่แน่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 นาย เราเอานายก็ได้เพราะว่าชีสอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่อ้าวชิบหายแล้ว นี่แน่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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  อะ
The wall crack has appeared.
เลย
Stop the mice from escaping.
วอลแคร็ กอยู่ตรงไหนโอเคอยู่ข้างล่าง มันทำอะไรเราไม่ได้ฮะโอเคไป รู้สึกว่าหนูไอ้นี่จะตายไปแล้วนี่
A mouse has been rescued from the rocket.
อยู่บน เอ๊ะชิบหายแล้วตีตีไม่ทัน ตีช้าไปนิดนึง นี่ไงหนูราชาหนูราชาเฮ้ยไม่มีทางหรอก ไม่มีทางหรอก กับเราอะยาก มา เพื่อนตายนะ ไม่ทันหรอก
A mouse has been dispatched.
โอเค เราต้องไป ที่เหลือเราต้องไปโอ๊ะ ไอ้หนู มานี่ดิ เออ เออ ฮะ ฮะเออ ฮะ อา โยนไปก่อนโอ้ นี่แน่ โอเค ประตูพังได้แต่ไม่แต่ แต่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 หนูห้ามตาย ห้ามตาย
A mouse has been rescued from the rocket.
เออ นี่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  เออ แล้วหนูเข้าได้แล้ว เอ้ย <laughs> เจอหนูเทพอ่ะหู ผลสรุปก็คือนะครับทุกคน ถ้าไม่ใช้ไอเทมเราจะเสียเปรียบหนูมาก จริง ถ้าไม่ใช้ไอเทมเราจะเสียเปรียบหนูมากครับ อันนี้คือมารยาทของคนเล่นนะ ก็คือ เราก็ถูกใจเขานะ ถือว่าเป็นมารยาทของผู้เล่นเนาะ ก็พวกเขาเล่นเก่งครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรเขา แต่ว่าก็คือเก่งมาก โอเคครับ ผลสรุปก็คือถ้าเราไม่เล่นไอเทมต้องเก่งจริงๆครับ ถึงจะสู้ได้ ซึ่งผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ เพราะฉะนั้นแล้ว คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ยังไงก็ ฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์ ของเอ่อคลิปวิดีโอผมด้วยนะฮะ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมาเล่น map ไหนเล่นโหมดอะไรก็เดี๋ยวมารอดูกันได้นะทุกคน ก็เกมนี้สนุกมากทุกคน โหลดมาเล่นกันได้นะ แล้วไว้เจอกัน โอเค ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย